ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้านี้แซ่บจริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โมนาได้มีโอกาสมาที่หาดใหญ่นะคะ หิวมากเลย แล้วมาเจอก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ค่ะ เตี๋ยวเรือศิวิไล ก็ที่สตูลบ้านพี่โมนานะคะ หากินยากมากเลย เรามาดูกันนะคะว่าเครื่องเยอะขนาดไหน พี่โมนาสั่งเกาเหลานะคะ 1 ชุดก็จะมี 1 ถ้วยแล้วก็มีผัก ราคาถ้วยละ 60 บาท เข้มข้นขนาดนี้สุดยอดจริงๆ ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ เกาเหลาไม่มีเส้น และน้ำซุปนั้นเข้มข้นที่สำคัญนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ฟินมากๆเลย ถ้ามีโอกาสจะมาอีกนะคะ ระยะทางสตูลไปหาดใหญ่ 100 กิโลเมตรค่ะ แล้วพบกับพี่โมนาแอโรบิกได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ